นี่คือราชินีผู้ทรงเป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคนะครับ แล้วก็เคยได้รับขนานนามว่าเป็นสตรีที่แต่งกายงดงามมากที่สุดในโลกมาแล้ว แล้วก็ทรงมีพระราชปณิธานนะครับในการอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผ้าไทยชุดไทยแล้วก็การแสดงโขนไทย ส่วนตัวผมเองนะครับไม่อยากจะให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยแสดงความไว้อาลัยโดยการงดจัดงานรื่นเริงทุกประเภทนะครับ แต่ว่าอยากจะให้หันมาจัดงานมหกรรมแบบอย่างยิ่งใหญ่เลยนะฮะในการเทิดพระเกียรติพระองค์นะครับ แสดงถึงพระราชปณิธานของพระองค์นะครับ อย่างเช่น จัดมหกรรมการใส่ชุดไทย มหกรรมการแสดงโขนไทยนะครับ เพื่อประกาศให้ทั่วโลกรู้ไปเลยว่า นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงหวงแหน แล้วก็อยากจะอนุรักษ์มากที่สุดครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับหนึ่งในพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ผมรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยนะฮะก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับ โดยเฉพาะผ้าไทยชุดไทย แล้วก็การแสดงอย่างโขนไทยเนี่ยนะครับ คือพระองค์เนี่ยทรงเป็นราชินีที่พิถีพิถันในการแต่งตัวมากๆนะครับ เวลาจะเสด็จไปไหนก็ตามจะต้องแต่งตัวให้ดีที่สุด อย่างเช่น เวลาเสด็จไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไปพื้นที่ห่างไกลขนาดนั้นทำไมต้องแต่งตัวเยอะ พระองค์นะครับเคยรับสั่งว่าเวลาไปเยี่ยมราษฎรอยากจะแต่งตัวให้ดูดีดูสวยที่สุดนะครับ เพราะว่าอยากให้ราษฎรที่ดั้นด้นเดินทางมาไกล เวลามาเข้าเฝ้าพระองค์เนี่ยได้เห็นว่ามีราชินีที่สวยที่สุด โดยเฉพาะในช่วงยุค หกสิบ นะครับที่พระองค์ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ประพาสต่างประเทศอย่างอเมริกาแล้วก็ยุโรปหลายประเทศนะฮะพระองค์ก็อยากจะแต่งตัวให้สวยที่สุดนะครับเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทย แล้วก็ไม่ให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาดูถูกประเทศไทยได้ครับ และนี่ก็เลยเป็นที่มาของฉลองพระองค์ที่มีความสวยงามทันสมัย โดยใช้ผ้าไทยเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็ที่มาของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบด้วย ก็เกิดขึ้นในช่วงที่พระองค์ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปต่างประเทศนี่แหละนะครับ โดยพระองค์เนี่ยทรงมีพระราชดำรินะครับอยากจะให้ประเทศไทยมีชุดไทยที่เป็นแบบแผน เวลาไปที่ไหนให้รู้เลยว่านี่คือชุดไทยชุดของคนไทยนะครับ เหมือนอย่างกิโมโนของประเทศญี่ปุ่น ก็เลยทรงร่วมงานนะครับกับดีไซเนอร์ไทย แล้วก็ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสชื่อดังนะฮะอย่างปีแอร์บาแมงนะครับในการรังสรรค์ชุดไทยพระราชนิยมออกมาทั้ง แปด แบบ พระองค์ก็ทรงสวมใส่นะครับเวลาไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้ให้สตรีชาวไทยเนี่ยสวมใส่ตามนะครับในทุกๆโอกาสจนถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็ทุกครั้งที่พระองค์ปรากฏตัวไม่ว่าจะประเทศไหนนะครับก็จะได้รับความสนใจจากทั้งประชาชนและก็สื่อของประเทศนั้นๆเยอะแยะเลยนะฮะในฐานะเป็นราชินีที่มีสิริโฉมงดงาม แล้วก็แต่งตัวดีมากๆนะครับทรงได้ขึ้นปกนิตยสารชื่อดังของต่างประเทศหลายเล่มนะฮะแล้วก็ได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีผู้ทรงเป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคนะครับแล้วก็เป็นราชินีที่แต่งตัวดีที่สุดในโลกเลยนะครับ รวมไปถึงได้อยู่ใน Hall of Fame ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา ในฐานะหนึ่งใน สิบสอง สุภาพสตรีที่แต่งกายดีที่สุดในโลกมาแล้วด้วย และนอกจากชุดไทยแล้วนะครับที่พระองค์อยากจะให้อนุรักษ์กันนะครับ ก็มีการแสดงอย่างโขนไทยด้วยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ครับพระองค์ก็ทรงจัดให้มีโขนพระราชทานนะครับที่ให้คนไทยเนี่ยได้รับชมแล้วก็เข้าถึงโขนไทยที่มีความวิจิตรการตางดงามแล้วก็สวยงามมากๆหลายต่อหลายครั้งนะฮะแล้วก็โขนไทยเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกับยูเนสโกไปแล้ว เดี๋ยวรอครับชุดไทยของเราเนี่ยกำลังจะขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกในปีหน้านี้แล้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้พระองค์ท่านจะจากพวกเราไปแล้วนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ทางราชการไปบังคับให้หน่วยงานราชการต่างๆ ห้ามจัดงานรื่นเริงทุกประเภทนะครับเพื่อแสดงความไว้อาลัย ผมว่าเราสามารถไว้อาลัย ด้วยความไม่เศร้าได้นะครับ อยากจะให้หันมาจัดงานที่เป็นการเทิดพระเกียรตินะครับ หรือว่ารำลึกถึงพระองค์ท่านแทนให้แบบยิ่งใหญ่เป็นมหกรรมไปเลยนะครับ อย่างเช่น มหกรรมการใส่ชุดไทยนะครับ จัดให้ใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับ feel feel เหมือนแบบงานอุ่นไอรักเมื่อเมื่อหลายปีมานี้เนี่ยนะครับ คือเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเนี่ยใส่ชุดไทยกันเยอะๆ ใส่ชุดไทยในทุกโอกาสนะครับ แล้วก็อาจจะแต่งชุดไทยไปในงานประเพณีอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่กว่าเดิมอะนะฮะ หรือว่าการจัดแสดงโขนไทยนะครับให้เป็นมหกรรมที่แบบยิ่งใหญ่กว่าเดิมไปอีกนะครับ เพื่อประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่า นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงอยากจะอนุรักษ์แล้วก็ทรงหวงแหนมากที่สุดครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันและกดแชร์กันด้วยนะครับ